มาค่ะ บันทึกการทำซาวโดว์ครั้งที่ 3 ของเรานะคะ ใส่แป้งขนมปัง แป้งโฮลวีต แล้วก็น้ำเย็นจัดค่ะ คนผสมให้เข้ากัน เราจะทำ autolyse ทิ้งไว้ 2 ชั่วโมงค่ะ
Starter หรือว่าหัวเชื้อซาวโดว์ที่เราทำไว้ 5 ชั่วโมงค่ะ เทลงไปในส่วนผสมของแป้งและน้ำที่เราทำ autolyse ไว้ค่ะ ดึงดึงยืดยืดผสมให้เข้ากันค่ะ ในรอบที่แล้วเราลืมใส่เกลือค่ะ เราก็จะใส่ในรอบนี้ค่ะ ผสมผสมดึงดึงยืดยืดเหมือนเดิมค่ะ พักไว้รอบละ 30 นาทีค่ะ จากนั้นเรามาทำ stretch and fold ค่ะ แล้วก็พักทิ้งไว้รอบละ 30 นาทีเหมือนกันค่ะ จากนั้นเราก็จะพักยาวเลยค่ะ 4 ชั่วโมง แล้วก็มาเตรียมขึ้นรูปกันค่ะ เนื่องจากเราไม่ได้ทาน้ำมันที่ชามผสมค่ะ ก็เลยต้องใช้อุปกรณ์ช่วยเกลี่ยเกลี่ยลงมาค่ะ เราก็จะขึ้นรูปนะคะ รอบนี้เป็นการขึ้นรูปที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ อาจจะขึ้นรูปยังไม่เป็น ขึ้นรูปยังไม่เก่ง เราต้องฝึกการขึ้นรูปอีกทีหนึ่งค่ะ จากนั้นเราก็เอาใส่ตะกร้านะคะ แล้วก็คลุมด้วยพลาสติกนำแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ 15 ชั่วโมงค่ะ ตอนเช้าเราก็เอาออกมาเตรียมกรีดหน้าซาวโดว์ค่ะ เกลี่ยเกลี่ยแป้งที่ติดอยู่ในตัวซาวโดว์ออกสักนิดหนึ่งแล้วก็กรีดซาวโดว์ค่ะ กรีดก็ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ฉีดสเปรย์น้ำแล้วก็เอาเข้าอบค่ะ ออกมาก็พอใช้ได้ค่ะ แต่ว่ายังไม่มีหู แต่ว่าพอชิมรสชาติก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ อร่อยค่ะ เก็บไว้ทานตอนเช้าค่ะ